สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องเจ๊หญิงจัดให้เหมือนเดิมนะ วันนี้หญิงจะพามารีวิวตัวรถไฟฟ้า ช่วงนี้อาจจะเห็นไฟฟ้าเยอะหน่อยนะ เพราะว่าด้วยกระแสแล้วก็ด้วยเราทำพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะ หญิงบอกเลยว่าเราก็พยายามพัฒนาให้ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มีจุดต่างความเปลี่ยน แตกต่างด้วยสวยงามแล้วก็แรงทุกอย่างเราก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม แล้วเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีไม่ว่าจะเป็นจิ้งหรีดจิ้งลุยจิ้งเหลนนะมีครบหมดเดี๋ยวรอมาดู แต่อันนี้ไฟฟ้าก่อนช่วงนี้ ค่อยๆทยอยทำค่อยๆทยอยรีวิวยังมี บอกว่าอะไรนะนะ เรายังมีดองไว้อีกเยอะ <laughs> โอเค วันนี้เรามาดู Q วัน นะคะ ตัวนี้ Q วัน เป็นตัวบริษัทไลออน ตัวนี้หญิงแปลงเป็นล้อ สิบสอง นิ้วหน้าหลังแล้ว คือถ้าจริงๆล้อ สิบสอง นิ้วหน้าหลังมันก็จะแรงกว่าล้อ สิบ นิ้วด้วยด้วยด้วยเขาเรียกอะไรนะนะ รอบมันอะรอบรอบรอบล้อมัน แล้วก็ มาดูด้วยล้อหน้านะคะ ตัวนี้ล้อหน้าเป็น ที ดับเบิลยู Pro นะคะ ขนาด สองจุดห้าศูนย์ ขอบ สิบสอง นะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือหน้าสัมผัสมันก็จะกว้าง พอเวลา หน้าลงถนนไม่ว่าจะแบบ คือถ้าบิดแล้วหน้าลอยหน้าลอยลงมาก็การสัมผัสก็ยังดีอยู่เหมือนเดิม แล้วก็กระบอกโช้คหน้าเป็น อาร์ จี เอส ขนาด สามร้อยสามสิบ มิลคือถ้าเป็น Q วัน ยังใส่ สามร้อยสามสิบ มิลได้ไม่มีปัญหาไม่เหมือนพวก เอ เจ แล้วก็จานดิสหน้าเป็น ที ดับเบิลยู Pro นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิล แล้วก็ปั๊มเป็น แปดจุดหนึ่ง งาน ซี เอ็น ซี สายถักก็เป็นสายถักสวิตช์หัวสแตนเลส ตัดดำหน้าหลังเลย คือแปลงดิสหน้าดิสหลังเรียบร้อย แล้วก็ ยางตัวนี้หญิงใส่เป็นของตัวดูโลนะคะ หน้าหลังหน้าเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ สิบสอง แล้วก็หลังเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบสอง เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้าอีกทีนึง แล้วก็ไล่น็อตเลสก็จะเป็นน็อตเลสเงินของราชาน็อตทั้งคันอยู่แล้ว ตามที่หญิงเคยบอกเนาะ แล้วก็ตามขึ้นมาดูชุดหน้าด้านอ่าชุดบนชุดบน ตัวนี้หญิงใส่เป็นปั๊ม Racing Boy นะคะ ปั๊ม Racing Boy ตู้ปลาเหลี่ยม ตู้ปลามันจะมีตู้ปลาเหมือนเขาเรียกอะไรทรงอีกทรงหนึ่งอ่ะทรงหยดน้ำแต่ตัวนี้จะเป็นขนาดเหลี่ยม แล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ ตัวนี้เป็น เอ็ม ธนูทอง แล้วก็แฮนด์คาร์บอน แต่ตุ๊กตาก็คือต่อไปหญิงก็จะใช้เป็น งานแบรนด์หญิงเองแล้ว ก็คือสั่งทำเป็นแบรนด์หญิงเองแล้ว
Okay.
ใครชอบแบรนด์ไหนค่ายไหนก็สามารถสั่งกันมาได้ไม่มีปัญหาจ้ะ แต่ด้วยความแข็งแรงทนทานหญิงก็ยังคงไว้เหมือนเดิม ปลอกแฮนด์เป็นปลอกแฮนด์อาริเต้แล้วก็อุดปลายแฮนด์ก็ใส่ ตัวนี้ก็พยายามแบบให้มันแตกต่างจากคันอื่นบ้าง ถ้าน้าต้องมาดูด้านหน้าฝั่งนี้นิดนึง <coughs> คือถ้าด้วยรถไฟฟ้าเนาะตรงเนี้ยน้าลองดูน้าเห็นสายไฟมั้งไหม
อืม ไม่เห็นเลยครับ
เนี่ยหญิงเอากระดูกกระดูกงูอะที่เขาเก็บสายไฟเกี่ยวกับพวกรถยนต์อะ
ครับ
เนี่ยมาเก็บไอ้พวกสายไฟเส้นเล็กๆน้อยๆเหลืองแดงดำเขียวอะไรเงี้ยคือเราเก็บ
อืม เก็บได้ละเอียดมาก
ไม่เห็นเลย คือมันจะไม่เห็นเลย แล้วเราก็รัดเข้าด้านหน้าเรียบร้อย ด้านในเราก็เก็บเรียบร้อย แล้วก็เอาโลโก้เทสลามาติด ให้เป็นได้รู้ว่าเฮ้ยเป็นรถไฟฟ้าประมาณนี้ เดี๋ยวดูไฟด้านหน้าหน่อยก็ได้ จะได้ไม่ต้องข้ามไปอันนี้ก็คือปกติไฟเลี้ยว Q-1 อ่ะมันจะอยู่ด้านบนตรงที่แฮนด์แต่ทีเนี้ยหญิงเอาเป็นไฟเลี้ยวมาอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเพราะว่าเขาเรียกว่า ให้เป็นไฟเลี้ยวไฟอ๋ออันนี้ปิดเปิดไฟหรี่แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในโคมคือเขาเรียกว่ารถสวยด้วยรถแรงด้วยก็ต้องใช้งานได้จริงด้วยแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะจ๊ะเรียบร้อยที่หญิงจัดการไว้แล้วก็เป็นหน้าไมค์ตัวนี้หน้าไมค์เป็นหน้าไมค์สามหลักเพราะว่าทำไมมองดูตอนแรกคิดว่าไมค์เหมือนเดิมแต่จริงๆไม่เหมือนเดิมนะเพราะไมค์เดิมอ่ะมันได้แค่สองหลักทำไมเขาถึงเรียกว่าสามหลักหนึ่งหลักก็คือ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าเราสามารถดูความเร็วที่หน้าไมค์ได้เลยเราก็สามารถตั้งได้อะไรได้แล้วก็แบตเตอรี่เราก็ดูตรงนี้ได้เลยนะคะบอกเกียร์ก็ตรงนี้ได้เลย เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามทุกอย่างคือขึ้นหมดทุกอย่างเราวิ่งไปไหนกิโลเมตรบอกแบตเตอรี่บอก ก็คือเขาเรียกว่าใช้งานได้ครบแน่นอนแล้วก็ ตัวนี้สีหญิงทำสีนะคะจะสีเดียวกันกับ เอ เจ คันขาวเชียงรายถ้าใครเคยดูคลิปวิดีโอนี้นะแล้วก็กันตกทำเป็นกันตกสีดำแล้วก็เบาะก็เป็นเบาะปาดเฮยุทธอ่อนนุชสี่หกนี่เอ่อบอกข้อดีอย่างหนึ่งคือรุ่นเนี้ยมันสามารถจดทะเบียนได้นะมีเล่มเขียวเลย ดู มีเล่มเขียวเลยนะมีจดทะเบียนได้เรียบร้อยคือรุ่นนี้บอกเลยว่าคือใช้กันยาวๆอ่ะง่ายๆแล้วก็ด้วย <coughs> ความแรงอ่ะเปิดใต้เบาะแล้วมาดูหน่อยตัวนี้จะเป็นกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะตัวนี้เราก็มาเจาะใส่ U-box เรียบร้อยแล้วก็ปลั๊กหัว แอนเดอร์สันนะคะตัวนี้ก็คือสำหรับต่อเชื่อมเข้าแบตเตอรี่ก็คือมีระบบตัดไฟก็เป็นทั้ง บี เอ็ม เอส ตัดใช้และตัดชาร์จครบทุกอย่างนะคะไม่ว่าเราจะชาร์จไฟเกินก็ตัดหรือว่าเราใช้ peak แบตมากเกินก็ตัดคือทุกอย่างปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ตามมาดูด้วยด้านหลังก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็โช้คหลังเป็นโช้คแกสซี่ค่ะขนาดความสูงก็สามร้อยมิลตัวนี้ปรับ rebound ได้สายถักที่หญิงบอกก็เป็นสายถักสวิตที่หญิงบอกนะจ๊ะเป็นหัวสแตนเลส มอเตอร์หลังก็จะเป็น สามพัน วัตต์ สิบสอง นิ้วค่ะ แล้วก็เป็นจานดิส ที ดับเบิลยู Pro ปั๊ม แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ arm เป็น arm M นะคะตัวนี้เรียบร้อยรายละเอียดคือเราแปลงเรียบร้อยเพลากลางแล้วเปลี่ยนเป็นสแตนเลสเรียบร้อย หลักโดยรวมๆก็จะ feel ประมาณนี้โอเคก็เดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องเกี่ยวกับการเดินสายมอเตอร์บางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมอเตอร์เอามาแล้วแบบมาใส่ได้เลยจริงๆไม่นะคือเราจะต้องมาเก็บรายละเอียดเดี๋ยวนี้ให้ช่างแม็กเป็นคนพูดแล้วกันเกี่ยวกับการเดินสายเก็บพวกแบตเตอรี่เขาเรียกวายสายใช่ไหม
ครับ
อ่ะโอเค
อันนี้ก็คือการเก็บสายไฟนะครับ ก็คือจริง ๆ แล้วของเดิมมันจะมาเป็นเส้นส้มๆนะครับ มันจะติดกันมาหมดเลย ในนี้มันจะติดกันมาเป็นก้อนๆอย่างนี้ เวลาเกิดความร้อน เวลาเราวิ่งไกลๆแล้วเกิดความร้อนเนี่ย มันอาจจะ ละลายและชนกันได้ เวลาชนกันเนี่ย มันก็จะทำให้ล้อเสียได้นะครับ ทั้งล้อทั้งกล่องเลย มันทำให้ล้อ
อ๋อเขาเรียกว่าผลพวงผลพวง
ใช่ ทั้งล้อทั้งกล่องมันจะเสียไปเลย
อืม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 
อ่า บางทีก็โชคดีแกะออกจากกันแล้วพันใหม่ก็ล้อใช้ได้
ใช้ได้
บางครั้งก็ใช้ไม่ได้
เขาเรียกว่าความซวยบังเกิด
ก็มี ใช่
นั่นแหละชิบหายฉายที่กูนี่เลย
เราก็เลยทำแบบนี้ไปเลย จะขี่ไกลขี่อะไรแค่ไหนก็ระบายความร้อนไปในตัว
เขาเรียกว่าไม่ว่าจะขี่ไกลหรือว่าเราจะพีคเยอะมากน้อยแค่ไหนยังไงอ่ะสายมันก็ระบายความร้อนเพราะว่ามันเป็นเส้นต่อเส้นอยู่แล้ว
ด้วย ใช่ครับ ใช่
แต่ถ้าเกิดสายมันกอดกันรวมกันแล้วมันมีพลาสติกหุ้มที่มันเป็นหนาๆมันไม่มัน
ใช่แล้วลม ของของเดิมลมเข้าไม่ได้ด้วยอย่างนี้ก็ระบายลมไป
อ่า
ลมก็ช่วยระบายความร้อนด้วย
อืม ช่วยระบายความร้อนไปอีกส่วนหนึ่ง
ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะเลยถ้าทำแบบนี้ใช่เยอะเลย
ไม่ได้ส่วนหนึ่งหรอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าเพราะเพราะอันเก่ามันเป็นพลาสติกสีส้มๆมันมันมันห่อคือไม่สามารถระบายความร้อนหรืออะไรได้แน่นอนแต่ถ้าอย่างนี้แน่นอนเลยแล้วก็
อย่างนี้ช่วยได้เยอะเลย ใช่ อย่างนี้ปลอดภัยแน่นอน
อย่างนี้ปลอดภัยแล้วก็คือ
สวยด้วย
สวยด้วยปลอดภัยด้วยแล้วเวลาถ้าเส้นไหนมีปัญหาเรามองเห็นเลย
ใช่เส้นไหนมีปัญหา
เราสามารถแก้ไขได้ง่าย
ใช่
อ่ะเอาเป็นว่าคือเราจะบอกว่าทุกอย่างมันก็จะเขาเรียกความละเอียดความเรียบร้อยมันก็จะแลกกับความแพงมาด้วยเหมือนกันเพราะอย่างนั้นคือจับใส่แล้วใส่ได้เลยทุกอย่างมันจบมันง่ายจริงแต่อย่างเงี้ยคือเราต้องมาไล่ทีละอันทีละอันทีละอัน
ใช่
มันไม่ได้ว่าเป็นความง่ายมันเป็นความยากแต่ด้วยความยากทุกอย่างมันก็จะบ่งบอกประสิทธิภาพของงานออกมาของแต่ละงานทุกๆทุกๆคันนะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวลองแม็กอะลองดู ไอ้นี่หน่อยล้อลอยดูมอเตอร์หน่อย วันนี้เรามี ช่างมือหนึ่งเรามาด้วย อ่ะแล้วดูเบรกดีด้วยเบรกดีด้วย อ่ะบอกแล้วว่าทุกอย่างจะต้องสัมพันธ์กันนะคือด้วยว่าไม่ว่าจะแรงแรงเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องมาดูด้วยว่าพอแรงแล้วเบรกดีไหมไม่ใช่ว่าแรงอย่างเดียวแล้วเบรกไม่ดีแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมอีกช่างไหนลองอธิบายเผื่อ
ไม่มีเลยครับกล่องร้อยห้าสิบ
อ่ะกล่องร้อยห้าสิบอันนี้บอกไปแล้ว
กล่องร้อยห้าสิบปลดธรรมดาแบตห้าสิบห้าแอมป์ร้อยโวลต์
อ่า
ยี่สิบสี่เอส
แบตร้อยโวลต์ห้าห้าแอมป์ยี่สิบสี่เอสจ้ะ
แค่นั้น
ประมาณนี้ก็รายละเอียด
วิ่งอยู่ก็ร้อยเจ็ดสิบสี่ที่เทสไป
อันนี้ระยะทางบอกเลยนะว่าแปดร้อยเมตรที่เราที่เราเทสเนี่ยระยะทางสั้นๆอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ถ้าเป็นพวกรถโลคือยังไงอ่ะมัน
ร้อยแปดสิบบวกแน่นอน
อ่ามันมันได้แน่นอนแต่คือเรายังไม่ได้ไปไปไปอัดอะไรมันมากด้วยด้วยว่าหน้าหน้าร้านอ่ะนะเห็นไหมทางได้แค่นั้นอ่ะไม่งั้นคอสะพานเดี๋ยวก็เหินอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเลือกเอาฝั่งไหนลงดีไงเราก็ได้แค่เอาระยะสั้นๆปลอดภัยด้วยแต่คือหนึ่งอย่างความปลอดภัยเราก็ต้องแลกมากับพวกอย่างนี้เนาะเอาเป็นง่ายๆว่าเอ่อไม่ว่าใครสนใจในการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องเรื่องรถไฟฟ้าจะติดต่อหญิงก็ได้ติดต่อช่างแม็กก็ได้ก็คือเหมือนกันเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทีมงานแล้วรถไฟฟ้าเราก็ทำเองที่ร้านไม่ได้ไปส่งต่อที่อื่นคือไม่ต้องกลัวนะว่าลูกค้าสามารถเฮ้ยวันนี้ทำยังไม่เสร็จกูสามารถเฮ้ยเจ๊ผมจะเข้ามาที่ร้านมาดูรถผมได้ไหมได้ถ้าไม่ได้ทำชุดสีคุณจะ คุณอย่างนั้นนะเราทำเองไม่ได้คุณอาจจะไม่เห็นแต่คือด้วยการเดินสายหรือว่าการทำอะไรดัดแปลงทุกอย่างอยู่ที่ร้านเราแน่นอนคุณไม่ต้องกลัวเอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะทำรถไฟฟ้ารุ่นไหนก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเดี๋ยวให้น้าขึ้นไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เฟซบุ๊กหรือเพจร้านหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่าโทรศัพท์แต่จริงๆเลยเราบอกเลยว่าการจัดสภาพทุกสิ่งทุกอย่างอะเราอยากให้คุยกันเหมือนแบบเอ้ยปากต่อปากคุยกันอย่างเงี้ยง่ายกว่าเพราะบางทีการพิมพ์สื่อสารลูกค้าก็จะมองเฮ้ยบางทีพิมพ์ห้วนๆแม่ค้าแม่งกวนตีนว่ะอะไรอย่างงี้ไงแต่ถ้าเกิดว่าการคุยคุณจะได้สัมผัสแล้วก็ฟังน้ำเสียงเราว่าเฮ้ยคุณเป็นยังไงอะไรยังไงบางทีเราถามไปคุณคุณอาจบอกว่าคุณไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจมันก็สื่อสารคนละแบบเอาเป็นว่าชอบแบบไหนทักมาหรือโทรมาดีกว่าเนาะง่ายๆเลยสนใจก็ทักมาโทรมาหรือว่าอยากจะ walk in เข้ามาหน้าร้านก็มาได้เลยเอาเป็นว่า bye bye ลากันไปเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ
สงกรานต์จะพาตรงต่อไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสน